กลางคืนแล้วฉันไปนอนก่อนนะ
บ๊อบขอไปนอนด้วยคนได้หรือเปล่า
ได้สิบ๊อบเป็นคนไทยบ๊อบ นอนกับฉันได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ ขอบคุณนะพี่ไทย
ตอนนี้ไทยกำลังหนักอยู่เราต้องไปขโมยวัฒนธรรม ไทยมาให้ได้